สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Warren Comfy อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเครื่องสำอางเป็น category โปรดของผมเช่นเคยนะครับ ก็ จะบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังอื้ออึงพูดถึงกันอยู่นะครับผมแล้วผมก็ได้มาครอบครอง แล้วก็อยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นเครื่องสำอางจากแบรนด์ Chanel นะครับ วันนี้คือเป็นวันครั้งเป็นแบรนด์ตัวนี้เป็นตัวนี้นะครับ ต้อง Chanel ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นน้องles beiges นะครับ Water Tint Eau de Blush นะครับ Water Fresh Blush นะครับ สีที่ผมมีคือสี Light Peach นะครับ ก็ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกเลยที่แบบว่าจะมาใช้พร้อมกันกับเพื่อนๆเนาะจะมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมใช้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไง แล้วก็จะไปวิ่งออกกำลังกาย แล้วดูว่ามันจะยังอยู่ มันจะยังโอเคอยู่ไหมนะครับ กับ blush on ตัว Chanel ตัวนี้นะครับ ก็เป็นแบรนด์โปรดของผมอีกแบรนด์หนึ่งเนาะ Chanel ก็จะใช้กันอยู่ประจำก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นไง หน้าของผมวันนี้นะครับ ก็คือเราทารองพื้นมาแล้วนะ แต่ว่าเราอะยังไม่ได้ทาอะไรที่เป็นสีสีเป็น point makeup เลยนะครับ ก็จะมีแค่รองพื้นเดียวๆเลยอันเนี้ย ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราใช้กับผิวตอนนี้แล้ว มันจะเป็นไง first impression นะครับ ครับ ก็นี่ก็จะเป็น close up ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวว่าเราจะมาลงให้กันดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็นี่จะเป็นหน้าที่ผมไม่ได้ทา ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสีสันเลยนะครับ ก็จะมีเฉพาะรองพื้นนะครับ แล้วก็เนี่ย จะมาลงสีสันให้ดูว่าลงกับหน้าที่ทาเฉพาะรองพื้นไม่ได้ลงแป้งนะครับ บางคนก็บอกว่าใช้ตอนลงแป้งได้ แต่ผมว่า safe safe เนาะ ก็เราก็ใช้แบบ ก่อนลงแป้งก็ดีครับ อันนี้เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเนี่ยยังบีบออกมาแล้วก็ยังใช้ไม่ได้เลยนี่ผมบีบออกมาแล้วนะครับ โทษทีไม่ได้ถ่ายฟุตให้ดู ผมก็จะตีผลิตภัณฑ์แบบนี้ก่อนนะครับ ตามที่พี่บีแนะนำตีพอประมาณพอครับ แล้วก็ปัดไปทางเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไปดูใกล้ๆนะครับ ปัดไปทางเดียวปุ๊บปุ๊บ อันนี้เป็นสี Light Peach นะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องขยี้ให้ปัดไปทางเดียวอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนะครับ ถ้าจะมองจากในกล้องอ่ะ สีปัจจุบันเนี้ยผมอาจจะแบบออกไปข้างนอกได้แล้ว ผมว่าแค่นี้พอ แต่ว่าถ้าจะให้มันออกให้เห็นชัดๆ ก็จะลองเบิ้ล layer ไปดูนะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันจะเป็นแบบ watery มากเลย จะเห็นความเงาบนใบหน้าผมนะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ดูสิ แล้วก็ตบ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 ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ เกลี่ยขอบขอบหน่อยนะครับ ทุกคน เราจะเกลี่ยขอบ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 หน่อย อันนี้ก็จะเป็นสี light peach นะครับทุกคน อันนี้คือแก้ม ที่ลงสีแล้วนะฮะ เบาๆเนาะสีนี้ แก้มที่ไม่ได้ลงเลยนะครับ ก็จะ จืดๆหน่อยเหมือนเต้าหู้เลย <laughs> แต่พอลงแล้วก็จะดูแบบ สุขภาพดีแล้วทุกคนสังเกตไหมพอลงสีแก้มอ่ะ มันทำให้ โหนกแก้มมันดูแบบเหมือนมีโหนกแก้มมากขึ้นนะคะกับฝั่งนี้ก็คือจะดูแบนแตัดไปเลยเนาะ แต่พอฝั่งนี้มีโหนกแก้มมาก ผมจะมีอยู่ที่นี่มืออีกหน่อย ผมจะเพิ่มอีกหน่อยนะฮะ ให้ทุกคนเผื่อว่าใครรู้สึกว่า เอ๊ะมันได้แค่นี้หรออะไรเงี้ย มันจริงมันก็เบิ้ลได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วแต่ว่าคุณแบบจะพอใจแบบเมื่อไหร่นะครับ ดูสิ เห็นไหม สวยมากเลยนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ดูไกลๆก็จะประมาณนี้ เห็นไหมว่าจะมีความแบบ hint ของความสีพีชขึ้นมาตรงนี้นะฮะทำให้หน้าเราดูแบบเห็นคุณเห็นไหมว่าตรงนี้มันจะดูมีโหนกแก้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้แบบทาแก้มไปเนาะมันดูแบบเนี่ยดูสิ ดูตรงแก้มเลยสวยเนาะ ผมชอบมากเลยครับ finish ผมชอบนะครับ แล้วก็ความเบาแบบนี้มันแบบไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังอ่ะ เพราะว่ามันแบบมัน safe อ่ะ มันสีประมาณนี้เนาะ แต่มันก็จะมีสีที่เข้มกว่านี้คือสี warm pink กับสี intense coral สักอย่างอะครับ ซึ่งตรงนั้นก็แล้วแต่ทุกคนไปเนาะแต่สำหรับผม ผมเลือกสีประมาณนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวไปลงสองข้างให้ดูแล้วกลับมากันอีกทีหนึ่งนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ก็จะไปลงทั้งสองข้างให้ดูแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนดูความเงานะครับ ก็จะได้ความผิวผิวเงาเงาแบบนี้นะครับ ดูสิ เห็นเงาที่สะท้อนไหม ก็จะดู luminous ดูแบบเป็นเงาที่ธรรมชาตินะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบความเป็น shimmer มันดูเป็นเงาน้ำมากกว่าอะไรเงี้ย มันก็จะดูแบบไม่ได้แบบว่าหนังปลาทูเท่าไหร่อะไรเงี้ย ดูเหมือนแบบหันไปทางนี้มันก็ดูมีมิติดีนะครับ ก็เป็นการเพิ่มมิติให้ใบหน้าได้ไปในตัว เพราะมันเป็นความแบบเงาเหมือนกัน เพียงแต่มันจะแบบไม่ได้ intense ไม่ได้ blinding เท่าแบบ blush ที่มี shimmer เท่านั้นเองนะครับ ทีเนี้ยสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ต่อว่ามันจะทนแค่ไหน เดี๋ยวผมอาจจะไปวิ่งสักชั่วโมงหนึ่งอะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะแบบกลับมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่าพอวิ่งชั่วโมงนึงแล้วเจ้าตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบเป็นยังไงบ้างเนอะว่ามันจะยังอยู่ไหมอะไรเงี้ย ก็ผมอาจจะเซตแป้งนิดนึงเนาะเพราะว่าในชีวิตประจำวันจริงๆทุกคนออกไปทุกคนก็เซตแป้งอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเซตแป้งทับนะครับ แล้วก็ ออกไปลองวิ่งดูว่ามันจะ work ไหม work ไม่ work เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงนะครับสำหรับ blush ตัวนี้ กลับมากันแล้วนะครับ ก็ผมไปวิ่งมา1ชั่วโมงเต็มหอบเหนื่อยมากนะครับ เพื่อที่จะไปทดสอบว่าเอ๊ะมันกันเหงื่อได้หรือเปล่านะครับ ก็ผลปรากฏว่าหลังจากที่ผมวิ่งมาครบ1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ลองมาส่องกระจกดู มันยังอยู่นะครับ ยังอยู่ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมให้กันชัดๆอีกทีนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวพูดก่อนว่า นางยังอยู่นะอะไรเงี้ย เห็นไหมครับว่านางจะเห็นเป็นความแบบพีชๆหน่อยที่มันอ่อนลงอาจจะเป็นเพราะว่าเราลงแป้งทับไปด้วยถูกปะ มันก็จะแบบ drop ลงนิดนึงอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าแป้งมันหลุดไประหว่างวันสีมันน่าจะโชว์ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ ยังอยู่นะครับ แต่ว่าก็การันตีไม่ได้ว่ากับน้ำมันมันจะเป็นแบบไหนเนาะ ถ้าหน้าเรามัน ถ้าเราใส่แมสอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นแบบแกะกล่องลองเลยอะครับ อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นยังไงเหอะด้วย อยากใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาลองให้ทุกคนดูก่อน ให้เห็นสีให้เห็นอะไรเงี้ยก่อนเนาะ เพราะส่วนมากเราก็เลือกจากสีก่อนแหละ next texture ก่อนแล้วเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูชัดๆอีก อันนึงนะครับว่า พอดูใกล้ๆแล้วมันยังเหลืออยู่บ้างไหมมีคราบไหมนะครับ อันนี้ก็จะซูมให้เห็นจนชัดๆนะครับว่ายังเหลือไหม ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีประกายสีพีชๆอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงพวงแก้มนะผมปัดเน้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหันข้างๆให้ดูนะครับว่าสียังเหลือไหม โอเค สีพีชยังอยู่นะครับ อันนี้เป็นสีที่เราปัดไว้ สี light peach ก็ยังอยู่นะครับ อีกด้านนึงนะ ทุกคนจะเห็นไหมครับว่าหน้าเรามันจะเงา มีประกายเงาเงาเล่นแสงอะครับ คือมันไม่ได้มี shimmer เลยนะครับ แต่ว่าด้วยเนื้อผลิตภัณฑ์ของมันเป็นน้ำๆอะผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะทำให้แบบ เห็นเป็นเงาเงาได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย นิดหน่อย มันก็ไม่ได้ blinding เท่ากับแบบเนื้อ shimmer เนาะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวกลับไปดูในระยะแบบ ห่างๆกันนิดนึงเนาะ เพราะอยู่ตรงนี้มันบานนิดนึงเนาะ ขออยู่ห่างๆหน่อย <laughs> โอเคครับ ก็ เรามาเริ่มสรุปกันดีกว่าเนาะ กับตัวนี้ที่ผมแบบว่า ลองซื้อมาใช้นะครับ เริ่มจาก packaging ก่อนไหมครับ packaging ก็หรูหราตามสไตล์ Chanel นะครับ เป็นหัวปั๊มนะครับ ซึ่ง มันก็ไม่มีข้อติอยู่แล้วอะครับ มันดี มันไม่สกปรกอะมันสะอาด แล้วมันก็ดูแบบว่าดูหรูหราตามสไตล์ Chanel เขาก็ทำมาได้ดีครับ ปริมาณ 15 ml ก็ โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้กับปริมาณที่ได้มานะครับ แล้วก็เรื่องของสีนะครับ ผมมองว่าสี light peach นะครับ เป็นสีส้มอมชมพูที่มีติ่งเหลืองนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นเวลามีติ่งเหลืองนิดนึงมันก็อาจจะทำให้ผิวดูแบบว่าบ่มแดดนิดๆนะครับ ดูแทนๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็ใครที่ชอบผิวแบบว่า healthy แบบแทนๆสุขภาพดีสไตล์ฝรั่งอะครับ ก็น่าจะชอบ แต่ถ้าชอบแบบว่าหน้าใสๆแบ๊วๆหน้าใสๆแบบเหมือนตื่นมาแล้วแบบ มีเลือดฝาดสีชมพูอย่างเงี้ยไม่ใช่นะอันนี้มันหน้าเหมือนเราที่แบบเราโดนแดดมานิดนึงแล้วแบบมีความแดงขึ้นมาเหมือนแบบ healthy ตามสไตล์แบบฝรั่งในอุดมคติอะครับของฝรั่งอะ จะเป็นลักษณะนั้นเนาะแล้วก็ความ pigmentation นะครับเขาก็ไม่ได้แบบ pigment จ๋ามากนะครับด้วยอาจที่ผมซื้อเป็นสีอ่อนด้วยถูกไหมครับมันสามารถที่จะบิวได้อะไรเงี้ยอยากปัดอ่อนก็อ่อนอยากปัดให้เข้มก็บิวเพิ่มเข้มได้แต่ผมว่าตัวเนี้ยยังไงก็ดูไม่ตูดลิงอะไม่แบบไม่เยอะเกินนะครับต่อให้ปัดเยอะมันก็ไม่ขึ้นสีเยอะเพราะมันเป็นสีอ่อนอะไรเงี้ยก็เป็นสีที่มือใหม่เป็นสิ่งที่มือใหม่สามารถใช้ได้นะครับว่าไม่ยากเลยแล้วก็ใช้เวลาในการที่แบบมันจะแบบแห้งอ่ะใช้เวลาประมาณนึงเพราะฉะนั้นมีเวลาเกลี่ยครับไม่ต้องแบบรีบมากอะไรเงี้ยการเกลี่ยนะครับก็อาจจะต้องลากไปในทางเดียวกันนะครับอย่าทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะไปรบกวนรองพื้นนะครับก็ลากไปในทิศทางเดียวกันอย่างนี้เลยครับโดยที่เราจะต้องมั่นใจก่อนนะว่ารองพื้นของเราเนี่ยเซ็ตตัวดีแล้วเราถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับไม่อย่างนั้นมันก็จะแบบไปรบกวนรองพื้นข้างใต้ของเราอยู่นะครับ โอเคเมื่อกี้เราพูดถึง packaging แล้วผมพูดถึงสีแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของความแบบ ทนเหงื่อทนน้ำเนาะผมว่ามันทนนะเพราะว่าผมเป็นคนเหงื่อออกเยอะมากแต่อยากให้ทุกคนดูเสื้อคือเหงื่อเยอะจริงๆครับ ผมเหงื่อออกเยอะมากก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเราก็ไม่ใช่ไปปาดไปถูมันนะครับเราก็ต้องแบบ อย่าไปจับมันมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนเรื่องของการคุมการที่มันจะแบบทนความมันหรือว่าทนหน้ากากได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้เพราะยังไม่ได้ใช้ในลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ เท่าที่ผมดูตอนนี้ไม่มีคราบอะไรเลยนะครับถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องกันน้ำกันเหงื่อเลยครับอันนี้ผมว่าใช้ได้นะครับ ที่มันหลงเหลืออยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าแบบ ยังโอเคอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมมองว่าราคาอาจจะแพงไปสักหน่อยเนาะราคาเต็ม 15 ml อยู่ที่ 2,250 บาทนะครับแล้ว Chanel อ่ะเขาไม่ค่อยมีโปรร่วมกับโปรกับอะไรทั้งสิ้นเขาไม่มีเลยแหละครับยกเว้นแบบหน้าบัตรของ SCBM มั้งที่วันนั้นอ่ะผมยืมบัตรของรุ่นน้องใช้รูดเพราะมันสามารถลดได้ 5% อ่ะถึง 5% มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายแบบ100อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็รู้สึกดีที่ได้ลดแค่นั้นเองครับก็ผมส่วนตัวผมมองว่าแพงนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น High End Brand เนอะมันก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะว่า ถ้าใครที่ใช้ผมมาเป็นคนที่เป็นแฟนของ blush Chanel เหมือนกันนะครับใครที่ใช้ blush Chanel อยู่จะรู้ว่าแค่ตัวฝุ่นเขาก็อันนึงก็ 2,000 แล้วอะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเพิ่มมา250มันก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าเป็นคนที่ซื้อ blush ในราคานี้อยู่แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้มองว่าแปลกอะไรครับแต่ว่า ผมมองว่าโอเคถ้าผมจะต้องซื้อทุกสีผมก็อาจจะไม่กล้าซื้อทุกสีเพราะมันแพงเกินไปครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าความคุ้มค่าคุ้มราคาถ้าสมมติมันมีให้10ผมก็อาจจะให้สัก6พออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันก็มี เครื่องสำอางที่ถูกลงกว่านี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชันประมาณนี้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความชอบเพราะว่าผมมองว่าเราซื้อ Chanel 1ก็เพราะสีด้วยเพราะอะไรด้วยครับ เพราะว่าสีอ่ะมันก็มีส่วนสำคัญในการที่เราเลือกซื้อใช่ปะก็ขึ้นอยู่กับว่าแบรนด์นั้นๆที่คุณไปเลือกซื้ออ่ะเขา blend สีมาดีแค่ไหนทำสีมาดีแค่ไหน apply ง่ายแค่ไหนเท่า Chanel ตัวนี้ไหมอะไรเงี้ยครับก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของทุกคนละกันนะครับ ที่แบบจะเลือกซื้อเนาะก็วันนี้สำหรับ การรีวิวนะครับ ตัวขอดูอีกทีนึงเดี๋ยวลืม Chanel Eau de Blush นะครับ Water Fresh Blush สี Light Peach ของผมก็ประมาณนี้นะครับ ในมุมมองของผมเนาะถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามีข้อติชมอะไรหรือว่ามีอะไรคอมเมนต์เกี่ยวกับ blush ตัวนี้ก็ข้างใต้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมก็จะแบบไปตอบอยู่เนาะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากดูตัวไหนเพิ่มเติมก็บอกกันมาได้ เผื่อว่าเราจะหามารีวิวเพิ่มเติมให้นะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ